คู่แรกก็เดือดแล้วนะครับนี่แหละฮะเร่งดีกรีความเร่าร้อนในเวทีแปด Max Muay Thai ของเรานี่คือความมันระดับโลกแปด Max Muay Thai ตอนนี้พิธีกรหน้ามันจักรและแฉะมากนะครับผมอยากจะเร่งแอร์ฮะพอดีเวที outdoor นะครับเมื่อสักครู่นี้คู่แรกผ่านไปแตกนะครับสิวแตกปุ๋ยไอออนิกแจกไหมฮะเอาไม่แจกนะฮะสิวแตกเฉยๆนะฮะคู่นี้เดือดครับผู้ดีเจอไทยนะครับเป็นศึกระหว่างผู้ดีชาวอังกฤษนะครับปะทะกับหนุ่มไทย Ladies and gentlemen, moving on to our second bout tonight, a war between Thailand and England. Introducing first your warrior fighting out the blue corner, eighteen years of age, all the way from England and training at Honor Muay Thai Gym. This is a grunge match, by the way. The two have met before. Last time, it was a draw. So this would be a perfect setting for a rematch tonight. Your English warrior holds a good professional record of twenty-three professional fights, thirteen victories, and two draws. What's gonna happen? Something's gotta give. Let's see. ค่ำคืนนี้นะครับหนุ่มอังกฤษของเราอายุ สิบแปด ปีชกอยู่ในมุมน้ำเงินครับ คู่นี้เคยปะทะกันมาก่อนแล้วนะครับ ครั้งล่าสุด ผลคือเสมอนั่นเองในค่ำคืนนี้อะไรจะเกิดขึ้น วัดกัน ถึงเวลาแล้วนะครับมาเจอเขาคนนี้เลยดีกว่านะครับ เดินทางมาไกลขอเสียงปรบมือ นักรบชาวอังกฤษของเราเชนฟาโคมาดังๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gents, come on, put your hands together. Your English warrior tonight, Shane Fargo. แล้วคู่ปรับของเขานะครับคืนนี้นะครับหนุ่มไทยอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของฉายา นักสู้จากขุนเขานั่นเองนะครับ ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายอสนิทพันธ์อายุ สิบเจ็ด ปีเคยเจอกันมาแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดอย่างที่บอกกันไป ผลคือเสมอหลังจากนั้นนอนไม่หลับเลยนะฮะค่ำคืนนี้ต้องตัดสินละว่าใครจะอยู่ใครจะไป Ladies and gentlemen, his opponent tonight, a Thai representative, Northern Thai fighter with the nickname นักสู้จากขุนเขา or the Mountain Warrior. He is only seventeen years of age, but he packs in Three times, over three times the professional experience of his opponent. At his tender age, he's already racked up seventy-four professional fights, fifty-five of them all by ways of victories. Let's meet our mountainous warrior. มาเจอกันเลยดีกว่านะครับสำหรับนักสู้จากขุนเขาของเรา มาจากเชียงใหม่พ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงดังๆต้อนรับเด็กเหนือของเราหน่อย ก้องเชียงดาว อ.สนิทพันธ์กำลังใจคนไทย Ladies and gentlemen, your Thai warrior tonight, representing Thailand, representing Chiang Mai. Let's hear it for ก้องเชียงดาว อ.สนิทพันธ์
เดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนะครับ ก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์จากไทย หกสิบสอง กิโลกรัมก็เจอกับเชนฟราโกจากอังกฤษกับคู่นี้เคยเสมอกันมานะครับ
ครับผมก็แฟน Max Muay Thai นี่คงจำกันได้ครับ fight ล่าสุดที่ทั้งคู่ชกกันนี่ก็ถือว่าออกอาวุธใส่กันนะฮะสนุกทั้งสามยกเลยวันนี้ก็มามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับเอาให้หายคาใจนะฮะไปดูประวัติของทั้งคู่ครับเริ่มจากมุมน้ำเงินครับเชนฟาโก้ครับนักชกจากประเทศอังกฤษครับปัจจุบันอายุสิบแปดปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรครับก็ชกมาทั้งหมดยี่สิบสามครั้งครับชนะสิบสามเสมอสองแพ้แปดครับส่วนทางด้านมุมแดงครับวันนี้ลงดอยอีกครั้งหนึ่งครับก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับชื่อจริงนายปีชาแก้วกมลครับก็เป็นนักชกจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับชกมาเจ็ดสิบสี่ครั้งชนะห้าสิบห้าเสมอสองแพ้สิบเจ็ดมีอาจารย์มีอาจารย์สนิทผสมนามเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการ
คู่นี้เสมอกันมาอย่างสนุกดุเดือดครั้งหนึ่งแล้วนะครับมาพิสูจน์กันใหม่ครั้งนี้ก็ว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงก่อนอื่นต้องขอขอบคุณปุ๋ยไอโอนิกนะครับผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
วันนี้ยังไม่ได้แจกเลยนะ
อ่า
อ่ะ
คู่แรกคู่แรกยังไม่แตก
ช่วย ช่วยแตกหน่อยเถอะนะช่วยฟันกันหน่อยนะครับปุ๋ยไอออนิกอยากแจกเหลือเกินนะฮะ
อ่า อ่า
ก็วันนี้นี่รอแจกอยู่แล้วครับ
นั่นครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของ ก้องเชียงดาวนั้นก็คืออาจารย์สนิทประสมนามครับ
ครับผม แหมเท่าที่อ่านประวัตินี่ควบเทรนเนอร์ไปอีกตำแหน่งนะ
อ่า
โอ้โหเป็นทั้งหัวหน้าคณะผู้จัดการแล้วก็เทรนเนอร์ด้วย
<laughs> ล่อเป้าเอง
โอ้โหทำทุกอย่างครับ ก็มาชกประจำที่เวที เอ่อ max แห่งนี้
ครับ
นะฮะหลายคนก็จำกันได้
นอก นอกจากจะมีก้องเชียงดาวแล้วก็ยังมีน่ารักอสนิทพันธ์ด้วยนะครับอ่า
อ่าถือว่าเป็นขาประจำนะขาประจำ ส่วนเอ่อส่วนเชนฟาโก้นี่ก็มาชกเหมือนกันนะฮะหลาย fight ละ
อ่า
หน้าหล่อๆแบบนี้นี่แฟนมวยจำกันได้ดีครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธได้ครบเครื่องครับเชน
เอาละครับยกแรกครับมวยคู่ที่สองแปด max muaythai วันนี้ครับติดตามกันเลยครับ
ก้องเชียงดาวเปิดเกมเข้าหาเลยครับดูครับโอ้ยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งยังคาใจ
อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวได้หายคาใจนะเอ้า พยายามเดินเปิดฉากเข้าหาก่อนเลยครับก้องเชียงดาว นักสู้แห่งขุนเขาครับวันนี้ลงดอยเลย
โอ้โห
ลงดอยเสียบเข่าก่อน
เอา
โอ้โหนี่ครับแม่ธรรมดาที่ไหนแล้วครับเชนฟาโก้มีเหลี่ยมครับ
พยายามจะเดินมาหลวมๆอย่างนี้เชนฟาโก้บอกว่าชอบเลยครับ
อย่ามั่วมาอ้าวแม่เสียหลักครับเสียหลัก
โอ้ ดาวสื่อเท้าเข้าหาเชนฟาโก้นั้นมีซ้ายวัดระยะอยู่ จังหวะวางแข้งซ้ายแล้วฮุกซ้ายโอ้ยเจอแข้งขวาของก้องเชียงดาว
แม่นี่ครับจังหวะต่อยฮุกซ้ายนี่นักชกต่างชาตินี่ทำได้ดีครับ
อ่าหมัดหน้า
การออกหมัดนี่แม่ต่อยได้ถือว่าน่ากลัวมากครับ
โดยเฉพาะหมัดหน้านะครับ
เอาเอวืด อย่าวืดบ่อยครับวืดแบบนี้ไม่ดีครับเอาจังหวะจับในขวางแล้วเสียบเข่า
นี่อาชีพของก้องเชียงดาวเลยครับเข้าใน
อ่า เข่าในอาชีพครับอาวุธถนัดอาวุธเด็ด แต่ว่าตีต้องตีให้ชัดครับวงใน
โอ้ย หมัดหนึ่งสองของเชน ภาพยนตร์ฝรั่งนี่ที่โด่งดังก็คือเชนคัมแบ็กอ่า
อ่า อ่าวันนี้เชนฟาโก้ก็ comeback เหมือนกันนะ
อ่า
comeback มาต่อยที่แมตช์ max muaythai
เออ
อ้าวเดินต่อเอ้าโดนศอกครับ
โอ้โห ในขณะที่โปรโมเตอร์ดังก็เชนเมืองชล
อ่าอยู่ชลบุรีเหมือนกัน
อ่าอยู่ชลบุรีเหมือนกัน
อ่าพยายามที่โอ้ยศอกขวา
โอ้ย
อ้าวเชนมีหมัดเหมือนอ่ามีศอกเหมือนกันครับ
อ้าว คนละดอกคนละทีครับ เกี่ยวแล้วคืนโอ้เจอศอกขวาของก้องเชียงดาวเหมือนกัน ก้องเชียงดาวเบียดเข้าหา
เปิดฉากบูตั้งแต่ยกแรกเลยครับแบบแบบนี้นี่แฟนมวยชอบครับอ้าวหัวแข้งขวาไปก้องเชียงดาวพยายามเกี่ยวล่างครับไม่ล้มครับ
อ้าว ดูแล้วครับว่า ตรวจตรวจร่องรอยแล้วครับทางฝั่งของเชนว่าแตกหรือเปล่าครับถ้าแตกนี่ไปปุ๋ยไอโอนิกแจกแน่นอน
อ้าว
อ้าว
ตอนนี้นี่เห็นฟันกันหลายครั้งแล้วครับแต่ยังไม่แตกครับ เอ้ายังเหนียวอยู่ เอา
อ้าว
โอ้โหก้องเชียงดาวเนี่ยแทงทีนี่ถึงยอดอกครับ
นี่ก็พยายามจะขวางหน้าครับก้องเชียงดาว
ตอนนี้นี่หน้าตาก้องเชียงดาวแดงกำไม่หมดครับ
โอ้ยแต่เลือดกำเดานั้นไหลแล้วครับก้องเชียงดาวเจอพิษหมัดของเชนเข้าไป
ดูครับแต่ว่าไม่สนครับเปิดฉากหมูต่อครับเอ้าโดนเสียบเข่า เชนพยายามต่อยหมัด
ก้องเชียงดาวฮุกด้วยซ้ายแล้วพยายามจะแทงเชนนั้นตั้งกำแพงคาครับโอ้ยพยายามจะสวนด้วยเข่าขวา
โอ้โหนี่ครับเชนมีเข่าเหมือนกันอ้าวเชียงดาวเสียบ้มาเชนก็โต้ด้วยเข่า
โอ ย อ้าวต่างคนต่างเสียบ หมดยก โอ้ยกำลังสนุกครับ เรามาที่ max สเตเดียมกันอีกครั้งครับนี่ครับชมหน้าของเชนฟรังโก้ครับ
อ่ะยังหล่ออยู่เลย
อ่า
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้นะฮะว่า จบจาก fight นี้นี่จะหล่อเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะเพราะโดนศอกไปหลายครั้งเหมือนกัน
ในขณะที่ก้องเชียงดาวก็โดนหมัดของเชนนี่เลือดกำเดา ไหลเหมือนกันครับดูครับนี่ครับภาพช้าๆดูกันได้ชัดๆครับ
อ่านี่ครับจังหวะฟันศอกแต่วืดไปครับ
โอ้เฉียวจมูกไปนิดเดียวครับ ช่วงปลายยกนั้น
ก็
สลับกันเสียบเข่าสนุกเหลือเกินครับ
อ่าก็พยายามเน้นวงในเออวงในเลยครับทางด้านก้องเชียงดาวแต่ว่าเชนฟาโก้แกก็มีโต้ตลอดครับครบเครื่องครับ ไม่ใช่ว่าจะมีหมัดอย่างเดียวแข้งก็มีเข่าก็มี เอาละครับตามกันต่อครับยกที่สองครับมวยคู่ที่สองแปด max muaythai วันนี้ครับ
ก้องเชียงดาวออกมาเดินหน้าลุยเลยครับเชนฟรังโก้ต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้ยทิ้งด้วยหมัดขวาหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับก้องเชียงดาว
โอ้โหตอนนี้นี่พยายาม มาชิดตัวครับทางด้านก้องเชียงดาวเน้นที่วงในเป็นพิเศษครับโอ้โหนี่ครับเสียบเข่าเข้าไป นี่
พยายามจะแตะแล้วแทงครับก้องเชียงดาว
เชนฟาโก้ก็ไม่หนีนะก็มีเข่าโต้ทุกดอกเหมือนกันเอา จังหวะ ต่อยหมัดนี่ครับต่อยหมัดเข้าไปเอาเชียงดาวหัวแข้งซ้ายมา เสียบเข่าซ้ายมาอีกทีหนึ่ง เชนฟาโก้ยังไงครับฟันศอก
เป็นเกมที่ได้ใจแล้วก้องเชียงดาวเบียดเข้ามาเชนฟาโก้พยายามจะสวนด้วยศอกแล้วสวนด้วยศอกซ้ายก้องเชียงดาววางแข้งซ้ายแล้วดูครับมีศอกซ้ายสลับแล้วแทงด้วยเข่าซ้าย
เอาละครับชักหนีไม่ออกครับเชนฟาโก้โดนยัดทีหนึ่งเอา ถึงตัวอีกแล้วครับหวดแข้งซ้ายไป เชนฟาโก้ฟันศอกมาก้องเชียงดาวเสียบเข่าขวา
แม่เวลาแกมานี่แกมาเป็นชุดเลยครับก้องเชียงดาวดูครับแม่เชนฟาโก้พยายามจะสวนด้วยศอกซ้าย
มา วงในนี่ไม่ใช่ประเภทถูกที่ใครนะทางด้านก้องเชียงดาวแกตีนี่ชัดๆครับนี่ครับ
โอ้ย อ้าวได้เลือดหรือยังได้เลือดหรือยัง ได้เลือดแล้วไอ้ปุ๋ยไอโอนิกแจกแน่นอนนี่ครับแม่กรรมการดูแล้วครับ
อ้าว นี่แหละครับพูดไม่ทันขาดคำครับ
โอ้
โอ้โหเลือดตอนนี้เปิดไปเต็มหน้าครับเชนฟาโก้
อ้าวศอกซ้ายของก้องเชียงดาว เปิดแผลแตกเชนฟาโก้แล้วได้ใจเลยครับก้องเชียงดาวเดินหน้าท้าดวลเลยครับ
โอ้โหนี่ครับพยายามพยายามซ้ำไปที่แผลเก่าครับ
อ่า
โอ้ยตอนนี้
โอ้ย
เลือดตอนนี้เต็มตัวไปหมดครับอ้าวนี่แหละครับ
อ้าวโอ้โหดูครับ
โอ้โห
ทะลักยังกันน้ำท่อประปาแตกเลยครับ
เลือดครับเลือดนะฮะ
โอ้ย อ่า
โอ้โห เห็นแล้วอยากจะกินลาบเลือดเลย ออกเยอะเหลือเกินครับ
โอ้ยบริเวณหน้าผากแต่แผลยังไม่เยอะครับ
อ้าว หมอคณิตบอกมันไกลหัวใจฮะ
แต่ ไกลหัวใจโอ้ยขึ้นมาสับกันอีกแล้ว คนละดอกคนละทีของใครคมกว่า
เอาตอนนี้เลือดมันกระเด็นมาถึงผู้บรรยายแล้วฮะ แต่ว่าก้องเชียงดาวไม่สนครับลุยต่อ เอา
โอ้ย มาปักหลักแรกเลยคนละดอกคนละที
โอ้โหเชนฟาโก้ก็ไม่ได้กลัวนะฮะ
อ้าว
บวกสู้เหมือนกัน
ก้องเชียงดาวได้ใจเลยครับอ่า
นี่ครับ
โอ้ย
อ้าวฟันกันเลยครับผัดกันฟัน
เอาเลือดมันเข้าตาสู้แบบเลือดขึ้นตา
โอ้โหตอนนี้ โอ้ ยังไงครับกรรมการจ้องครับแผล
เอา
จ้องที่หน้าของเชนฟาโก้เลยครับ
โอ้แผลไม่เยอะนะครับแต่เลือดนั้นเยอะเหลือเกินดูครับโอ้ย
โอ้โหเต็มหน้าครับ
อ่าแล้วผิวแกขาวๆครับดูครับ
ละเลงละเลงเลือดครับแบบนี้ โอ้ย ก้องเชียงดาวก็ไม่สนครับ
อ้าวพยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกันครับเชนฟาโก้
โอ้โหนี่แหละครับกรรมการ
โอ้ยให้
ต้องเบรกเกมเป็นครั้งที่สองครับให้แพทย์สนามให้หมอคณิตเป็นกรมสุรีครับ
โอ้โห
อ้าวยังไงครับ ไหวไม่ไหวฮะ โอ้
โอ้เลือดมันออกเยอะครับ นี่ครับแต่แผลนั้นไม่เยอะนะครับ อ้าวแผลไม่เยอะครับชกได้ครับ หมอคณิตใจแข็งอยู่แล้วหมดยกที่สองครับ เราไปที่ max สเตเดียมกันอีกครั้งครับนี่ครับตรงดูตรงหน้าผากครับ หน้าผากนั้นเป็นแผลของ พิษศอกของก้องเชียงดาวครับ
พูดไม่ทันขาดคำครับปุ๋ยไอออนิกได้แจกแล้วครับโอ้โหตอนนี้เลือดมันกระเด็นมาถึงโอ้ขอบเวทีครับ
เออ เออ ผู้บรรยายผู้บรรยายผลผลิตเกินคาดได้ปุ๋ยฉลาดไอโอนิกนะครับปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า
<laughs>
ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มแล้วนี่ครับได้แจกเลยครับดูครับศอกซ้าย
อ่า
โอ้โห
โอ้โห สะใจพระเดชพระคุณท่านครับ ฟันกันแตกเลือดอาบเวที
โอ้นี่ครับโดนเหมือนกันนะครับก้องเชียงดาว
โอ้โหนี่ครับ
ไม่ใช่ไม่โดนนะครับ เชนนั้นมีสวนตลอด
ใครใจไม่แข็งนี่ห้ามดูนะครับ
อืม
เพราะว่า
เป็นโรคหัวใจห้ามดู
นะเพราะว่าเลือดมันออกเยอะเหลือเกินครับเดี๋ยวดูยกนี้ครับ
อ่า
พี่เลี้ยงนี่จะคัดเลือดได้ดีแค่ไหนครับ ตามกันต่อครับยกที่สามครับยกสุดท้าย
สามนาทีที่เหลือครับ ฝ่ายแดงนั้นก้องเชียงดาวฝ่ายน้ำเงินนั้นเชนฟราโก้
ยังเดินเหมือนเดิมครับก้องเชียงดาว อ้าวโดนเกี่ยวล่างล้มลงไป แต่ว่ายิ่งเดิน ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับทางด้านก้องเชียงดาว
พยายามจะเบียดเข้ามาเชนฟราโก้แม่เสียหลักเสียหลัก
ไม่โดนอะไรครับลื่นเองครับ อ้าวพยายามต่อยหมัดก้องเชียงดาวหัวแข้งซ้ายวืด หลับในอีกแล้วครับเสียบเข่า
นี่ครับ พยายามจะสวนด้วยศอกครับเชนฟราโก้แต่ก้องเชียงดาวนั้นติดตัวเลยครับดูครับโอ้ย
อ้าว นี่ครับ เดบาโคบอกขอเล่นวงนอกได้ไหมก้องเชียงดาวบอกไม่ได้ครับขอถึงตัวเสียบเข่า
อ่า ก่อนที่จะเดินลุยเข้าไปนี่แกมีหมัดมีศอกเสริมครับก้องเชียงดาว
เอาหัวแข้งซ้ายนำเข้าไปเชนฟาโก้ต่อยหมัด โดนเข่าไปอีกทีหนึ่งครับเชนฟาโก้ก้องเชียงดาวถึงตัวเสียบเข่าอ้าวล็อกในเสียบเข่าไปอีกทีหนึ่ง โอ้ตอนนี้
อ่าโอ้ย หลวมเข้ามานี่เชนฟราโก้นั้นยังมีศอกอยู่ก้องเชียงดาวพยายามกดลงมา
โอ้โหแกแทงทีนี่หนักๆแรงๆครับ เอาแหลมแทงเจ็บครับ
โอ้เลือดเลือดเริ่มออกอีกแล้วครับแม่
โอ้โหนี่ครับ โอ้ย ดูครับหน้าตาของเชนฟาโก้ครับ เต็มไปด้วยเลือดครับ โอ้โห
โอ้
โดนเข่าไปอีกโดนเข่าไปอีกทีนึง นะอ้าวพยายามต่อยหมัดสู้ แต่ว่าหนีไม่ออกครับอ้าว มาสเปะสปะไปด้วยกันทั้งคู่ครับตอนนี้
อ่า
มาแล้วครับปลายยกที่สามครับ โอ้ย
ก้องเชียงดาวเบียดเข้าหาแม่เชนฟราโก้เลือดมันเข้าตาโอ้เจอเข่าซ้ายอีกแล้ว
นี่ครับโอ้โหยิ่งชกยิ่งคึกครับ
เดินเข้าหาอีกแล้วครับดูครับก้องเชียงดาว
อ่าพละกำลังมหาศาลครับ อ่าต่อยหกยกยังได้ครับก้องเชียงดาว
อ่า
วิ่งขึ้นลงเขา ทุกวันครับ
อ่า ดูครับพยายาม วางแข้งซ้าย เชนฟราโก้โอ้โหเลือดนั้นต้องบอกว่าชโลมเวทีเลยครับ พยายามจะโต้ด้วยซ้ายแต่ยังมืดครับก้องเชียงดาวเบียดเข้าหาอีก
โอ้โหวันนี้
พยายามจะใช้ศอก แล้วเจอเข่าสวน
ก็พยายามฟันสู้นะครับทางด้านเชนฟาโก้แต่ว่าฟันไม่โดนครับ ก้องเชียงดาวนี่แกโอ้โห อ่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับโอ้จากที่เสมอกันมา
ดูเดือดครับพ่อแม่พี่น้อง
หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ตอนนี้เลือดก็ยังไม่หยุดไหลครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับยกที่สาม
ชมไฮไลท์นะครับกรรมการหลังเวทีของเรานะครับ
โอ้โห เลือด
Ladies and gentlemen, how about that one?
นี่ครับ โอ้แกแทงทีนี่ สะดุ้งโหยงครับ หนีไม่ออกครับวันนี้เชนฟาโก้
โอ้โห
โดนบี้ถึงตัวตลอดวันนี้ไม่มีโอกาสได้ต่อยเลย นี่ครับก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับวันนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวไปฟังการประกาศผลอย่างเป็นทางการบนเวที
ตอนนี้เชนฟาโก้ครับฉายาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผม ปล่อยมาได้เลย มันไหมครับคุณผู้ชมครับสะใจไหมฮะเอางี้ดีกว่าง่ายๆเลยสะใจแค่ไหนปรบมือดังๆแค่นั้นพอครับ นี่แหละครับ ตอนนี้เชนฟาโก้ต้องเปลี่ยนฉายาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะครับผม ลอยเบลเลอร์เลยนะครับลองลุ้นกันครับว่าแมตช์นี้ ความมันความสะใจความระทึกใจคู่ควรกับเงินโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสหรือเปล่า Ladies and gentlemen, let's see if the entertainment value is worth the bonus or the super bonus. Boom! Both fighters right there receiving a five thousand baht bonus. สตอนนี้นะครับคะแนนของกรรมการอยู่ในมือของผมเรียบร้อยแล้ว Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ For the winner, Red corner ก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ เป็นไง สะใจไหมตามสัญญานะครับแซ่บตลอดที่นี่แปด Max Muay Thai